เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ มีข่าวเล็กๆอยู่ข่าวหนึ่ง แต่เป็นข่าวที่ น่าประทับใจมาก ทั้งที่ตัวเนื้อข่าวเองมันเป็นเรื่องของความตาย เด็กอายุ8 ขวบนะ เป็นโรคมะเร็งที่ร้ายแรง แล้วก็เสียชีวิต เป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ แต่ว่าพ่อแม่เนี่ยก็ไม่ได้เศร้าโศกเสียใจมาก ทั้งที่รักลูกคนนี้มากนะ เพราะว่าได้ เตรียมใจเอาไว้แล้ว แต่ว่าที่ น่าประทับใจยิ่งกว่านั้นคือว่า ตัวเด็กนะชื่อน้องน้ำแข็งเนี่ย ก็พร้อมรับความตาย ได้ด้วยใจที่สงบ ตอนที่ถึงวาระสุดท้ายของชีวิตก็ไม่ได้ ทุรนทุราย บอกพ่อบอกแม่ว่าหนูปล่อยแล้วหนูวางแล้ว เด็กเนี่ยเป็นโรคมะเร็งที่หมอเขาว่าเนี่ยมัน เกิดขึ้นได้ยากนะ1 ในล้าน แต่ว่าที่ยากกว่าคือการที่เด็กเนี่ย สามารถที่จะเตรียมใจ รับมือความตายได้ โดยไม่ตื่นตระหนกตกใจ อันนี้ก็เพราะว่าพ่อแม่นะได้เตรียมใจของเด็ก เอาไว้ดีนะ เตรียมใจยังไงนะเตรียมใจด้วยการ ชวนลูกซ้อมตายนะ ก่อนที่ลูกจะเสียชีวิตนี่ ผู้เป็นพ่อแม่เนี่ย ก็ได้ ชวนลูกซ้อมตายหลายครั้ง ครั้งสุดท้ายก็1 วันก่อนเสียชีวิต ซ้อมตายเพื่ออะไรนะซ้อมตายเพื่อให้ ลูกเนี่ย สามารถที่จะวางจิตวางใจได้ อย่างถูกต้องนะเมื่อความตายมาถึง ผู้เป็นแม่บอกว่าเนี่ยซ้อมตายเพื่อให้ ลูกเนี่ยได้ ไปสู่สุคติ ไปสู่ภพภูมิที่ดี เพราะว่าในทางพุทธศาสนาเราก็เชื่อนะว่า จิตสุดท้ายเนี่ยสำคัญมาก ถ้าจิตสงบจิตเป็นกุศลนะก็ไปดี ถ้าจิตเป็นอกุศล มีความตื่นตระหนกตกใจหรือ มีความห่วงหาอาวรณ์นั้นก็ไปไม่ดี พ่อแม่ก็เลย ให้ลูกได้ซ้อมตาย ที่จริงมันก็เป็นธรรมเนียมอยู่แล้วนะคนไทยสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ ใครก็ตามที่ป่วยหนักระยะท้ายเนี่ยพอใกล้ตายก็จะมีการนำทาง เพื่อเป็นการเตรียมจิตของ ผู้ป่วย ให้พร้อมเผชิญความตาย ให้จิตเป็นกุศล เพื่อว่าเมื่อถึง จิตสุดท้าย จิตสุดท้ายเป็นกุศลก็ไปดี แต่ว่า พ่อแม่ของน้องน้ำแข็งเนี่ย จะมองว่าเนี่ย ถ้าจะไปนำทางลูก ตอนระยะท้ายจริงๆเนี่ย มันอาจจะไม่ทันการ เพราะว่า อาจจะพูดไม่ได้ หูก็อาจจะไม่ได้ยิน เพราะฉะนั้นเนี่ยในขณะที่ลูกยังมีเรี่ยวมีแรง มีสติปัญญานะสามารถจะพูดคุยได้นะ ก็ ซ้อมซะก่อน ผู้เป็นแม่ก็ซ้อมดีนะบอกลูกว่าเนี่ย วันสุดท้ายก่อนที่ลูกจะเสียชีวิตเนี่ยขณะที่ซ้อมเนี่ย ก็บอกลูกว่าเนี่ยร่างกายนี่มัน ไม่ใช่ของเราเลยนะ ควบคุมบังคับบัญชาไม่ได้ ไม่อยากให้มันเจ็บมันปวด มันก็ยังเจ็บมันปวดอยู่ มันไม่ใช่ของเราเลย มันเป็นสิ่งที่เรา ยืมโลกมาใช้ชั่วคราว ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ทิ้งมันไปเลยนะ มันเป็นกองทุกข์เนี่ย ขืนรั้งเอาไว้นี่ก็มีแต่ทุกข์นะปล่อยให้หมด น้องน้ำแข็งก็ดูจะเข้าใจนะ มันเป็นธรรมะที่ลึกซึ้งทีเดียว สอนลูกให้เห็นว่าเนี่ยร่างกายมันเป็นอนัตตา แล้วก็มันก็ไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นอนิจจังแล้วก็เป็นกองทุกข์ แบกเอาไว้ยึดเอาไว้นี่ก็มีแต่ทุกข์ ปล่อยมันไปดีที่สุดแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะก็ได้มีการ ซักถามนะลูกนะว่าเนี่ย ถ้า น้ำแข็งจะต้องตายเนี่ย มีอะไรห่วงมีอะไรเสียใจไหมนะ นี่เป็นคำถามสำคัญนะเพราะว่า พ่อแม่เนี่ยก็อยากจะให้ ลูกเนี่ย ไปด้วย จิตที่ไม่มีห่วง หรือว่าดีอย่างนั้นคือว่าไปด้วย จิตของผู้ที่เห็นธรรม ผู้ที่เห็นความจริง ของสังขาร แต่ก่อนอื่นก็ต้อง ไปด้วยจิตที่หมดห่วงซะก่อน ก็เลยถามลูกนะว่าเนี่ย ถ้าลูกจะต้องตายเนี่ย มีอะไรห่วงมีอะไรเสียใจไหม น้องน้ำแข็งก็พูดขึ้นมา สองข้อนะชัดเจนมาก ว่าหนูเนี่ยอยากจะเป็นนักวาดรูป แต่ถ้าหนูตายหนูก็เสียใจนะที่ ไม่ได้วาดรูป ไม่ใช่เป็นนักวาดรูปมืออาชีพอย่างที่ใฝ่ฝันเอาไว้ แม่ก็บอกว่าเนี่ย ถ้าลูกอยากจะวาดรูปนะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็วาดรูปได้ อยู่ในโลกมนุษย์ก็วาดรูปอยู่ในสวรรค์ก็วาดรูปได้ แต่สิ่งสำคัญคือว่า อาจจะต้องไปแล้วก็ไปด้วยจิตที่ ไม่มีห่วงนะ ไปด้วย จิตที่ดี ไม่มีความวิตกกังวลอะไร ไม่รู้ว่าเข้าใจนะ ถึงจะวาดรูปไม่ได้ใน โลกนี้ก็ไปวาดรูปในภพหน้า และที่สำคัญคือว่า จิตใจที่เป็นกุศล ไม่มีห่วงไม่ยึดติดกับอะไร น้องน้ำแข็งก็ยังพูดถึงว่าเนี่ยมีข้ออีกข้อหนึ่งนะคือว่า ไม่อยากจากพ่อแม่ไปเลย อยากอยู่ กับพ่อแม่นะ ที่เรียกพ่อแม่ว่าป้ากับมานะ อยากอยู่กับป้ากับม้า แม่ก็บอกว่าเนี่ยถ้า น้องน้ำแข็งไปดีนะไปสบายนะ จะกลับมาหาแม่ จะกลับมาหาม้าเมื่อไหร่ก็ได้ ว่า หนูไปดีไปสบาย น้องน้ำแข็งก็พูดนะว่าเนี่ยกลัวแม่กลัว พ่อหรือกลัวป้ากลัวม้าเสียใจ ที่ หนูจะต้องตาย แม่ก็บอก ลูกว่าเนี่ย แม่จะทำใจให้เข้มแข็งนะ แม่สัญญาว่าจะไม่เสียใจ จะเก็บเอาความคิดถึงลูกเนี่ยเป็นแรงผลักดัน ให้ขยันทำความเพียรเจริญสติ เพื่อจะได้ มีดวงตาเห็นธรรม จะได้ไปเจอลูก นะ ได้ไปพบลูก น้องน้ำแข็งก็พูดนะว่าเนี่ยอยากจะ ดูแลม้า ในยามแก่เฒ่า แต่นี่หนูก็ทำไม่ได้ละเพราะหนู กำลังจะตาย แม่ก็บอกลูกว่าเนี่ย แม่เก็บเงินไม่เยอะ ญาติพี่น้องก็มากมายหลายคนในยามแก่นี่ ม้าไม่เดือดร้อนหรอกนะ ม้าเอาตัวรอดได้ ม้าอยู่ได้ น้ำแข็งได้ยินเนี่ยก็รู้สึกสบายใจนะ รู้สึกสบายใจนะหมดห่วงแล้ว อันนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะ เมื่อใครคนหนึ่งเนี่ยกำลังจะจากไปเนี่ย ถ้าเขาไปด้วยใจที่หมดห่วงใจที่สบาย เขาก็จะไม่ทุกข์ทรมานเท่าไหร่ เขาก็สามารถที่จะเผชิญกับความตายได้ด้วยใจที่สงบ แต่ว่า ก็มีหลายกรณีนะที่ หรือหลายครอบครัวที่ไม่มีโอกาสได้พูดคุยกันตรงๆแบบนี้ เพราะว่า ไม่อยากที่จะเลี่ยงไม่อยากที่จะพูดถึง ความตาย ของคนที่ตัวเองรัก ไม่อยากถามคนที่กำลังจะป่วยคนที่ป่วยหนักกำลังจะตายว่าเนี่ย แต่ต้องตายมีอะไรเป็นห่วงไหม บางที คนไทยเราก็ไม่ค่อยอยากจะถามไปที่ตรงๆนะกับคนที่กำลังจะตายเนี่ย ซึ่งอาจจะเป็นผู้ใหญ่ด้วยซ้ำ แต่นี่นะเป็นเด็กนะ8 ขวบ แล้วก็พ่อแม่ก็ถามลูกตรงๆเลยนะ ถ้าลูกต้องตายเนี่ยมีอะไรเสียใจไหม มีอะไรเป็นห่วงไหม มันเป็นโอกาสที่ได้เคลียร์นะ เป็นโอกาสที่จะได้เคลียร์เป็นโอกาสที่จะช่วยให้ ผู้ป่วยที่กำลังจะตายเนี่ยได้ปลดเปลื้อง สิ่งต่างๆที่เป็นห่วง หรืออาจจะรวมถึงความรู้สึกผิดติดค้างใจก็ได้ พอได้เคลียร์กันแบบนี้หรือพอได้ชี้แจงแบบนี้แล้ว อย่างเช่นชี้แจงว่า มาอยู่ได้นะ แก่เฒ่านี้มาก็อยู่ได้ มี คนช่วยเยอะ แล้วลูกก็ สบายใจ เพราะคนที่เป็นลูกเนี่ยก็มักจะห่วงพ่อแม่เหมือนกับ พ่อแม่ที่กำลังจะตายก็ห่วงลูก แต่ถ้าลูก บอกกับพ่อแม่ที่กำลังจะจากไปว่า ลูกอยู่ได้นะ พ่อแม่สอนไว้ดี เพราะว่าพ่อ เป็นแบบอย่างให้ลูก รู้จักพึ่งตัวเองเป็นคนดีมีคุณธรรม พอพูดแบบนี้เข้านะ พ่อแม่ที่กำลังจะจากไปก็ เหมือนกับหมดห่วง อันนี้คือประโยชน์นะของการซ้อมตายนะที่ ครอบครัวนี้ก็ได้ทำ นะเป็นแบบอย่าง ก็มีการทำพิธีนะเหมือนว่าจะตายจริงนะ เช่นพ่อนี่ก็เอาพวงมาลัยมาให้ลูก ลูกก็ใช้พวงมาลัยนี่นะ ขอบคุณเทวดานะที่ช่วย ดูแลรักษาน้ำแข็ง แล้วก็ขอให้พ่อให้เทวดานี่ช่วยดูแลรักษาพ่อแม่ด้วย ในการซ้อมตายแบบนี้นะ มัน เป็นโอกาสที่จะได้พูดได้ชี้แจงได้อธิบาย รวมทั้งได้ปรับความเข้าใจ แล้วก็ขณะเดียวกันก็ เป็นโอกาสที่ได้นำทางจิตใจนะ ของผู้ป่วย ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยก็ยังพอมีสติยังพอ รู้เรื่อง เพราะไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดว่า รอไปนำทางผู้ป่วยตอนที่เขาใกล้จะเสียชีวิต นะตอนที่ใกล้จะหมดลมตอนที่ความดันตก ชีพจรเนี่ย บางทีวัดไม่ได้เนี่ย ก็ไม่แน่ใจนะว่า เขาจะได้ยินหรือเปล่า หรือว่า ถ้าเกิดเขาสงสัยขึ้นมา เขาถาม ไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดว่า ซ้อมตายขณะที่ยังมีสติยังมีเรี่ยวแรงอยู่ อะไรที่เขาติดค้างหรือคาใจเขาอาจจะถาม อะไรที่เขาสงสัยเขาก็อาจจะ ซัก น้ำแข็งก็อารมณ์ดีนะ พอแม่นะ พูดว่าเนี่ยให้ปล่อยให้วางให้หมดนะ สังขารร่างกายไม่ใช่ของเรา น้ำแข็งก็ ถามแม่ว่า ไอ้ซ้อมตายเกิดว่าไม่ตายอ่ะ มันไม่ เสียเวลาเหรอ แม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกไม่ตายก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าซ้อมไว้นะมันไม่ขาดทุนหรอก อันนี้เป็น คำพูดที่ดีเลยนะ เพราะว่าถึงไงทุกคนก็ต้องตายนะไม่ตายวันนี้ก็ตายวันหน้า ซ้อมเอาไว้เนี่ยมันดีเสมอ แล้วสุดท้ายน้ำแข็งก็ จากไปอย่างสงบนะ ในงานศพนี่พ่อแม่ก็ ไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟาย คร่ำครวญ ทั้งที่เป็นลูกคนเดียวนะ นั่นมันก็น่าสะท้อนใจนะเด็กแค่8 ขวบเท่านั้นเอง ถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่ตายนี่มันก็ยังพอทำใจได้ง่ายแต่นี่เด็กแค่8 ขวบ แล้วตลอด ช่วง2 ปีสุดท้ายนี่ก็อยู่กับความทุกข์เพราะความเจ็บป่วย น้องน้ำแข็งนี่เริ่มป่วยตอนอายุ6 ขวบ ชีวิตที่ควรจะ สนุกสนานนะสดใสนี่ ก็ต้องเข้าออกโรงพยาบาล แล้วก็เจอความเจ็บปวดจากการรักษา จนตอนหลังนี่ ยอมรับได้นะว่ารักษาไม่หายแล้ว เลิกที่จะยื้อ เลิกที่จะ ใช้กระบวนการรักษา ที่ เจ็บปวดที่ทำให้เจ็บปวดโดยที่ไม่แน่ใจว่า มันจะช่วยรักษาให้หายหรือเปล่า ตอนหลังน้องน้ำแข็งกับพ่อแม่บอกเนี่ยขอรับการดูแลแบบประคับประคองดีกว่า การดูแลแบบประคับประคองคือว่าการดูแลโดยที่ไม่ยื้อชีวิต นะ ก็มุ่งลดความทุกข์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจเพื่อให้ไปสงบ แล้วก็เป็นโอกาสให้พ่อแม่ได้เตรียมลูกนะ ในเรื่องของจิตใจ ในการซ้อมตายเนี่ย ที่พ่อแม่บอกว่าเนี่ยอยากจะให้ลูกเนี่ยได้ไป เกิดในภพภูมิที่ดีเนี่ย ที่จริงประโยชน์มันมีประการหนึ่งนะก็คือว่าทำให้ ตายโดยไม่ทุกข์ทรมานด้วย ไม่ตายด้วยความกระสับกระส่ายเพราะยอมรับ นะความจริง ยอมรับความตายได้ ในช่วงนี้ก็สำคัญนะ ตอนที่ยังไม่ตายเนี่ยถ้าเกิดทุรนทุรายนี่มันก็ทำให้พ่อแม่ใจเสีย แต่ว่าน้องน้ำแข็งเขาก็ไม่ได้ มีอาการแบบนั้นเท่าไหร่ กายมันทุกข์นะแต่ว่าใจเขาไม่ได้ ทุกข์ไปกับ กายด้วย คือยอมรับได้ พอยอมรับได้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอาการทุรนทุรายเท่าไหร่ ก็ทำให้ช่วงท้ายของชีวิตเนี่ยก็เป็นไปอย่างสงบ อันนี้ก็มันก็เป็นผลจากการซ้อมนะ เป็นผลจากการเตรียม แล้วพอใจ ไม่กระสับกระส่าย ใจสงบ จิตสุดท้ายเป็นกุศลมันก็ไปดี เพราะการซ้อมตายเนี่ยมันไม่ได้ มีประโยชน์เพียงแค่ว่าไปดีหลังตายนะ แต่ว่ามันทำให้ไม่ ทุรนทุรายก่อนตายด้วยอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ท่านก็ชี้ให้เห็นนะว่าเด็กเนี่ยนะ แม้ว่าจะแค่8 ขวบเนี่ย แต่เขาก็สามารถที่จะเข้าใจ ธรรมะ เข้าใจสัจธรรมได้ไม่ใช่แค่เข้าใจเรื่องความตายว่าเป็นธรรมดา แต่เข้าใจนะว่า ไอ้สารสังขารร่างกายมันไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่ของเรามัน ไม่สามารถจะอยู่ในอำนาจของเราได้ ตรงนี้ต้องใส่การเตรียมนะเตรียม จิตเตรียมใจของลูก แล้วถ้าเตรียมดีนะ เขาก็ไปดี มีเด็กคนหนึ่งนะชื่อน้องอ๋องนะ10 ขวบเป็นลิวคีเมีย ตอนที่เริ่มเป็นลิวคีเมียนี่แม่ก็พาไปรักษา แต่ขณะเดียวกันก็ ชวนลูกเนี่ยให้มา เรียนรู้เรื่องธรรมะ น้องอ๋องเป็นคนภาคใต้นะพ่อแม่ก็พาไปสวนโมก ไปฟังธรรมจากสวนโมกตอนนั้น หลวงพ่อพุทธทาสก็ ล่วงลับดับสังขารไปแล้ว แต่เด็กก็รู้จักนะเรียกหลวงพ่อพุทธทาสว่าหลวงพ่ออ้วน ในการที่ได้ ซึมซับรับธรรมะเนี่ย ทีละนิดทีละหน่อยเนี่ยมันก็ช่วยนะถึงเวลาที่น้องอ๋องเนี่ย แกอยู่ในระยะท้ายเนี่ย ก็ทำใจได้นะ พออาการหนักๆนี่ แกล่ำลาเลยนะ ล่ำลาแม่ล่ำลาพยาบาล น้องอ๋องจะไปแล้วนะ แต่ว่ามีช่วงหนึ่งนะเกิดหายใจติดขัดก็ตกใจ น้องจะไปแล้วหรือเนี่ย ตกใจนะ แต่พยาบาลนะที่ ดูแล น้องอ๋องมาตลอดนี่แกก็ดีนะแนะนำดี ก็พูดตรงๆนะไม่ใช่น้องอ๋องกำลังจะไปแล้วแต่น้องอ๋องไม่ต้องกลัวนะ น้องอ๋องเป็นคนกล้า เดินไปข้างหน้าเลยนะข้างหน้านี่ หลวงพ่อพุทธทาสรอน้องอ๋องอยู่นะ น้องอ๋อง เดินไปข้างหน้าเลยไม่ต้องกลัว ส่วนแม่เนี่ยทีแรกก็ ใจเสียแต่พอได้สติแล้วก็ ชวนน้องอ๋องนี่ พุทโธนะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธแม้มันจะลำบากนะ แต่มันก็เรียกสติของน้องอ๋องได้นะ พอน้องอ๋องได้สติจากพุทโธนะสงบเลย แล้วก็ไป ดีในที่สุดนะ นี่เด็กนี่ฝึกได้นะแล้วก็จะว่าไปเด็กนี่ก็ สอนง่ายด้วย ถ้าว่าพ่อแม่เนี่ย เข้าใจธรรมะ ก็สามารถที่จะถ่ายทอดธรรมะให้ลูกเนี่ย ได้เข้าใจทีละนิดทีละหน่อย แล้วมันก็ช่วยได้ แต่ว่า กรณีของน้องน้ำแข็งนี่ก็น่าสนใจนะตรงที่ว่า พ่อแม่เนี่ยเห็นความสำคัญการซ้อมตาย ไม่ใช่รอให้ ไปเจอของจริง ตอนที่กำลังจะตาย แล้วก็ ทำใจเอาตอนนั้นมันไม่พอนะต้องซ้อมก่อน อันนี้ก็เป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์นะว่า พวกเราก็เหมือนกันนะ แม้ว่าจะยังมีสุขภาพดีไม่เจ็บไม่ป่วย แล้วก็ควรจะ หมั่นซ้อมตาย อยู่เนืองๆนะ ซ้อมตายด้วยการเจริญมรณสติ เช่นก่อนนอนเนี่ยเราก็ ลองนึกเสียว่าเกิด จะต้องตายในคืนนี้นะจะต้อง ทิ้งทุกอย่าง ที่มีที่เป็น ไม่ว่าลูกไม่ว่าคนรัก พ่อแม่งานการทรัพย์สมบัติ รวมทั้งทิ้งร่างนี้ด้วยนะ ทิ้งความสุขที่ เคยชื่นชม ใหม่ๆมันก็ ใจมันไม่ยอมนะมันก็ขัดขืน แต่ว่าทำบ่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้ปล่อยวางได้ง่ายขึ้น หรือว่าถ้าเกิดว่ายังมีอะไรที่ยังค้างคาหรือคาใจอยู่ มันก็กระตุ้นให้ไปจัดการสิ่งนั้นไม่ให้ ติดค้างไม่ให้คาใจ บางคนบอกยังทำดีไม่พอ ยังให้เวลากับพ่อแม่ไม่เพียงพอเลยอ่ะ ก็ต้องรีบไปทำนะรุ่งขึ้นวันรุ่งขึ้นเนี่ยถ้าไม่ตายนี่ก็ ต้องให้เวลากับพ่อแม่หรือให้เวลาการปฏิบัติมากขึ้น ที่จริงเราซ้อมตายกันได้ หลายวิธีนะ เวลาสูญเสียทรัพย์ โทรศัพท์หาย รถถูกโกงถูกปล้นเอาไป ก็ถือว่านี่เป็นการซ้อมเหมือนกันนะแทนที่จะเอาแต่ทุกข์โศกคร่ำครวญโกรธแค้น ก็ถือว่านี่เขามาซ้อมนี่ถือเป็นการซ้อมนะ ซ้อมว่าเนี่ยถ้าเกิดต้องสูญเสียพลัดพรากเนี่ย เราจะทำใจได้ไหมเพราะถึงเวลาจะต้องตายนี่มันก็ ต้องสูญเสียทุกอย่างเลยนะ มีร้อยก็หมดร้อยมีล้านก็หมดล้าน เอาเหตุการณ์ต่างๆนะที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ย มาเป็นแบบฝึกหัด รวมทั้งเวลาเจ็บเวลาป่วยด้วยนะเวลาเจ็บเวลาป่วยก็ถือว่านี่ มันเป็นโอกาสที่เราจะซ้อมตายนะ ซ้อมตายด้วยการฝึกจิตนะว่าถ้าเกิดว่า เมื่อป่วยเนี่ย ทำไงมันจะ ป่วยแต่กายใจไม่ป่วย ทำไงทุกขเวทนาทางกายมันจะไม่บีบคั้นใจ เพราะถ้าว่าปล่อยใจให้ทุกข์ไปกับกาย นะ ถึงเวลาตายนี่มันยิ่งทรมานนะเพราะว่าทุกขเวทนาตอนจะตายนี่มันแรงกล้ากว่าตอนที่เราเจ็บป่วย หลายเท่า ตอนที่เจ็บป่วยนะ มันยังห่างไกลจาก ตอนที่เรากำลังจะตาย แต่ว่ามันก็เป็นโอกาสให้เราได้ฝึกซ้อมนะ ฝึกซ้อมเจริญสติว่าเราจะตั้งสติอย่างไร เราจะ รักษาใจไม่ให้ทุกข์ขณะที่กายมันป่วยมันกระสับกระส่ายได้ไหม อันนี้สำคัญมากเป็นวิชานะ ที่จำเป็นมากเลยนะเวลาที่เราจะต้องตายเนี่ย เพราะว่าทุกขเวทนานี่มันจะ กำเริบมันจะรุนแรงมาก ถ้าเรารักษาใจไม่ให้ทุกข์ ไปกับกายไม่ได้เนี่ย ถ้าเรารักษาใจ ไม่ได้เนี่ยนะ ว่ามันจะ ง่ายมากเลยนะที่จะ ตกในอบายหรือว่า พลัดเข้าไปสู่ในอบายได้ เรียกตกอบาย แต่ถ้าว่ากายป่วยกายทุกข์แต่ว่าใจไม่ทุกข์ กายยังสงบอยู่ได้เนี่ย ในการที่จิตสุดท้ายจะเป็นกุศลแล้วก็ไปดีไปสู่สุคติมันก็ เป็นไปได้ง่าย หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะเรื่องจิตสุดท้ายเรื่อง สุคติภพ แต่น้อยเนี่ย มันก็เห็นได้ชัดนะตอนที่จะตายเนี่ย ถ้าว่าไม่ทุรนทุรายเนี่ย ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่มีค่ามาก เพราะว่าคนจำนวนมากเนี่ยนะตอนจะตายมันทุรนทุราย ทั้งกายทั้งใจ แต่ถ้าว่า รู้จักรักษาใจให้เป็นปกติได้ แม้ทุกขเวทนาทางกายมันจะกำเริบยังไงนะ มันก็ ไม่ได้เป็นอุปสรรคขัดขวางในการที่จะทำให้การตายของเราเนี่ยเป็นไปอย่างสงบ แล้วก็ถ้าเราเชื่อว่ามีสุคติภพ ก็แน่ใจได้ว่านะ เมื่อจากไปเมื่อสิ้นลมนะจิตก็จะไปสู่สุคติได้ ฝึกเอาไว้นะซ้อมเอาไว้นะ ซ้อมตายอยู่เนืองๆด้วยการฝึกจากความเจ็บความป่วยด้วยการฝึกจากการสูญเสีย แต่ต่อไปก็ต้องซ้อมนะซ้อมป่วย ซ้อมแก่ด้วย ไอ้พวกนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องซ้อมนั่นแหละ แต่น่าแปลกนะคนเราไม่ซ้อมกันเลย ไอ้เรื่องบางเรื่องนี่แม้จะไม่สำคัญแต่เราก็ซ้อมนะเช่นซ้อมรับปริญญาเงี้ย ซ้อมรับประกาศนียบัตรนี่โอ้เราซ้อมกัน เห็นเป็นเรื่องจริงจังมากแต่ เรื่องความตายนี่กลับไม่คิดที่จะซ้อม แต่ว่าครอบครัวของน้องน้ำแข็งนี่เขา ก็เห็นความสำคัญมากนะ และสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ทำไปเนี่ยมันก็ให้ผลคุ้มค่ามาก ก็ทำให้น้องน้ำแข็งไปสงบ ไปดี ส่วนพ่อแม่นี่ แม้จะเศร้าโศกเสียใจนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เศร้าโศกเสียใจมากเรียกว่ายิ้มทั้งน้ำตาเพราะเห็นลูกไปดี ความสุขของคนที่จากของคนที่อยู่เบื้องหลัง เมื่อเกิดความสูญเสียเนี่ยก็คือการที่เห็นคนที่เรารัก เขาจากไปด้วยดี นี่ก็เรียกว่าแม้จะเสียใจมีน้ำตา แต่มันก็มีรอยยิ้ม ยิ้มที่เขาไปสบาย ยิ้มที่เขาไป อย่างสงบ อันนี้มันเป็นรางวัลนะ ที่คุ้มค่ามากนะ